งามบ่ค่ะงามบ่
สวยไหม FC ชุดที่เราจะไปตัดให้พี่ทองนะนี่น้ำไหล เลือกเอาเลยนะครับ ชอบลายไหนก็เลือก
อันนี้ป้องอ้อย
สายอีสานอันนี้ลายป้องอ้อยบ่โอ้สวยได้นี่ โอ้สวยสวยตัวนี้สวย
มันเป็นทรงตะโกบไม่ใช่
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน วันนี้จะพาแม่ FC ไปเที่ยวบ้านพิมานพลเงิน ไปชมดูลายผ้าไหมสวยๆผ้าทอมือผ้า
แดงอยู่แต่มันบาง
<coughs> วัตกรรมฝีมือทอมือนะครับผมว่าเป็นยังไงถูกอกถูกใจหรือเปล่าเราไปดูกันนะครับผมไปติดตามกันครับ FC วันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมพาแม่ FC มาชม ผ้าไหมที่เราจะไปตัดชุดให้พี่ทองนะครับผม นี่เด้อเป็นยังไงสวยไหมครับ พับเป็นครึ่งหนึ่งตัวนั้นก็เลยดอกเยอะหน่อยหัวมันใหญ่จับยากนะ FC สิเมาเลยละบาดนี้
งามบ่ค่ะงามบ่
สวยไหม FC ชุดที่เราจะไปตัดให้พี่ทองนะนี่
ความเหลือง
ลายนี่มันก็เหมือนพี่แคทว่าแหละ เพราะว่าตอนเราดูในตอนที่เราเลือกลายตรงนี้มันใหญ่ใช่ไหมพอมันทอออกมาแล้วมันตอนที่เขามัดหมี่อยู่มันยังไม่ทอมันก็ดูเหมือนมันก็ดูใหญ่นะพี่แคท
ใช่
พอทอไปแล้วมันก็ดูเล็ก เพราะว่ามันแน่นเข้าไปแล้ว แต่ก็ว่าโอเคนะผมว่า
แล้วเราก็จะตั้งขึ้นแบบนี้
เวลาเราใส่เราจะใส่แบบนี้นี่
ใส่ลายตั้งอย่างนี้เลยก็ใส่เหมือนชุดเดิม
ไหนตั้งอะไรตั้งอย่างนี้
ก็นี่แหละลายตั้งตัวนี้อันนี้พื้นอันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อีกพื้นนึงก็มาต่อขึ้นข้างบน
โอ้
ก็จะเป็นลายตั้งแบบนี้
ก็จะเป็นลายตั้งนะ FC
ใช่บางลายบางอันนี้เขาจะลายนอนแบบนี้ไง
อ๋อ
จะเป็นลายนอนแบบนี้มันดูสวยไหมล่ะถ้าเป็นลายนอนอย่างนี้น่ะ มันก็ไม่สวยใช่ไหมล่ะ มันก็สวยอยู่แต่ว่ามัน
ก็สวยคนละแบบเนาะ
สู้ ลายตั้งอย่างนี้ไม่ได้
อัน
ลายตั้งอย่างนี้ก็เหมือนเรานุ่งผ้าไหมอย่างนี้แหละ
นี้ได้กี่ผืนเลยนี่
อันนี้ได้สามค่ะได้สามชิ้น
3 ชิ้นเราทำเป็น4
ใช่
ชิ้นใช่ไหม
ใช่
ข้างละ2 ชิ้นนะครับ
นี่แหละ
FC
ชิ้นแรกก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ชิ้นที่สองค่ะ อันนี้ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ยังอยู่ใน
ชิ้นที่4กำลังต่อ
กำลังโทรอยู่นะคะ
กำลังทออยู่นี่กำลังทออยู่นะครับชิ้นที่4อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมืองานละเอียดมันก็เลย ดูช้าไปช้าหน่อย มีลายอื่นให้ดูอีกไหมจะหน่อย
ก็เจ้าของเขา
นี่ตัวนี้เลยนี่เอา เล็กๆก็ดูก่อน นี่เป็นลายนกยูง ลายนกยูงนะครับ
อันนี้ได้แค่นี้นะคะได้แค่นี้ อันนี้เศษนี้เราไปทำเป็นกระเป๋าทำอะไรก็ได้นะคะเนี่ย อันนี้
นี่ลายนี้ดิ
ลายนี้ของข่อยกระเบื้องมันเหลืออยู่บ่
นี่ลายตัวนี้ลาย
นกยุงเหมือนกัน
นกยูงกันแต่คนละสี
ใช่
นกยูงเหมือนกันนะครับคนละสี นี่หัวลงตัวนี้ นกยูงเมาเหล่าเต็มคือหัวสัตว์
เอา หัวลงกะเอาขึ้นก็ได้ตัว
คือเฮ็ดตีมันขาดเลย
ยกขึ้นสูงๆไง
ตัวนี้มันอันเท่าละนั่ง มันเหลืออีกพื้นนึงอยู่บนท่านได้เท่า เอามาเบิ้งบ่เสียมาให้เบิ้ง
เปียง
ค่ะ
มันมีลายอื่นไหม
นี่ อยากหนังอยู่น้ำคลั่ง
สวยสวยสวย
โอ้ยน้ำข้างเยอะแยะว่าสั่น
เดี๋ยวเอาลายมาให้ดูอีกนะอันนี้อีกพื้นหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกลายยังก็ลายน้ำไหล
น้ำไหล
น้ำไหล
น้ำไหลครับน้ำไหล ทอเองกับมือเด้อนี่ ตั้งแต่เลี้ยงไหมมาเลยนะครับผม
เออเออเออ
ชอบลายไหนก็
เอาล่ะสิไปดึงออกยังไรจะคล้องได้ละดึงไปโอ้ย อาแกมันก็นำไปดึงอีก
แคมอย่าไปดึงแคม
แคมดึงไปอีกแคม
มีหลายลายให้เลือกเลย FC
เอาครับ
อ่ะกินนม
เอาพับพนักงานพับ
งานพับเอามาเลย
อันนี้สีฟ้าอันนี้เขาเรียกลายอะไรนี่
ต้นสนโต
ต้นสนน้อย
ต้นสนน้อย
ต้นสนบ่สมบูรณ์ค่ะ
มันเป็นอย่างคือว่าบ่สมบูรณ์
แดง
มันจอยเนาะ
แดง ต้นสนแรง
ต้นสนไม่มีน้ำ
แมนค่ะอันบ่พอน้ำ
ก็ธรรมดาล่ะคนต่ำบ่มีผัวเนาะมันก็เลี้ยงน้ำตัวเนาะ
โอ้
อ้าว
ยยังแม่นบ่คือเนาะสู
คือเนาะ
ก็บาปบ่
อันนี้ดิอันนี้ก็
อันนี้ก็ต้นสนเหมือนกันโอ้ลาย
อันนี้ลายสกลนคร
ฮะ
สกลนคร
อันนี้ลายสกลนคร
สวยเลย
ปาด
โอ้สวยสวยสวยอันนี้ก็สวยนะครับผม
อันนี้สวยกว่าสีฟ้าด้วยนี่
นี่นะ
สวยทุกสีสวยไปตามสไตล์
เดี๋ยวรอให้ FC เขาเลือกเองถ้าชอบลายไหน
เอาลายไล่นั่น
ก็ให้เขาเลือกมาเลย
อันนี้คือบ่ได้จากอันนี้มันเป็น
นี่ลายอะไร
โอ้จักลายยังดอกจำบ่ได้ดอก
จำลายไม่ได้แล้วคนทอนะ FC ก็ ให้เลือกเอาเลยนะครับ ชอบลายไหนก็เลือกเอา
นี่ลายผู้เฒ่านี่
อันนี้ลาย
นี่
อันนี้งาม
อันนี้ก็
นี่ลาย
คนเฒ่านุ่ง
ลายคนแก่นี่สวยนะนี่นะ
อันนี้เหลื่อมมากๆเลย
เรียบมาบ้ามเลย
คือเหลื่อมดีเทตัวนี้
นี่สวยลายเต็มมีเต็มตัวมีเต็ม
เนาะสวยสวยนี่ก็สวยด้วยนี่
สาวแปลงมักตัวนี้ล่ะเท่ๆเลยนี่
คันมักก็บอกเด้อสิไปขอ
เอาอีหลีงามตัวนี้
มานี้เอ้ยมึงจะญาติเขาอีกเลย
คอยยังงามเลย
ใช่
แมน
นี่
ก่อนห่าง
ข่อยก็งามคือเจ้าล่ะยายน้อย
งามงามมีแต่ไหนงาม
แต่ว่ามันเหลื่อมแต่มันบ่หนาคือตัวนี้ว่ะ
มันเหลื่อมดี เหลื่อมดีเหลื่อมดีอันนี้สี
ตัวเอส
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 อันนี้ลายขอค่ะลายขอ
มีขอเฟิร์น
อันนี้ลายขอ
เหลือแต่คนเข้ามาเถอะมา เฮ้ยเจ้าเป็นยังไงเออก็ยาบืนอ่ะเนาะเนาะ
ต้องกลางออกหลายไปแล้วเนาะอย่างนี้
เจ้าเป็นยังไงเฮ้
โอ้ยจับดีๆเนี่ยพรีเซนเตอร์สิเศร้าขยันขยันอยู่หันละ
เย้กับมันบ่ได้ลงเนาะ
โอ้ คนไทยก็เลยงงไปเบิด
เย้
อันนี้ลายชัดบ่นี่
อันนี้เป็นสองอันนี้บ่ฮอดบ่เต็ม
เปลี่ยนคือว่าบ่
อันนี้สีหนึ่งอันนี้สีหนึ่ง
บ่แม่นทางในลวงก็เดียวทางในเอาบนลวง
อันนั้นละกันเป็นสองสี
มันบ่เต็มก็เลยเอากระเหนียวใส่เปีย
เพราะว่าพื้นใหญ่นะคะพื้นใหญ่
พื้นใหญ่เอา
มาตรฐานค่ะมาตรฐาน
มีแต่2 เม็ด
ดูผ้าแล้วทีนี้เรามาถามเรื่องราคาขายผืนเท่าไหร่ถ้าจะซื้อขายกัน
หาเพลงเลย
แพงก็ว่ามาโลด คันแพงสิขายบอกว่าแพงตัวจังขายเนาะ ก็แล้วว่าแพงแพงเขาบ่ขายดิ
ยายน้อย
ก่อนอีหาน
เอาพอแล้วเดี๋ยวถ้ายังไง
ไม่ดูลายอ้นนี่ลายกวาง
โอ้
โอ้เขางัดให้ดูหมดเลย FC ดู
ต้องซื้อด้วยค่ะที่นี่อุดหนุนค่ะอุดหนุน
โปรโมท ดุนได้โอ้โหนี่ก็สวยดิ
ผ้าไหมแม่น้องฟาร์มสิ
นี่ครับ
หน้านางอันนี้หน้านาง
หน้านาง
หน้านางข้างๆหน้านายก็มี
หน้านางหน้านายว่ามีบ่
หน้านายก็นั่งอยู่นั่นล่ะ
หน้านายก็นั่งอยู่หั่นล่ะ
หน้า นางทางนี้นะจ๊ะหน้านาง
อันนี้ลายอะไรอันนี้ลายกวาง
วาง
กวางค่ะกวาง อันนี้เป็นสวนสัตว์
เดี๋ยวสร้างก็มี
มีช้างอีกโอ้โหมีเยอะแยะนะโอ้โห
โอ้นี่สวยมากเลย
อันนี้เหลื่อมภาพเลย
เหลี่ยมมากเลยนี่
เงาวับเลย
เออสวย
เบิ้ง
เรียนภาพค่ะ
เหลื่อมภาพเลยภาษาลาวเนาะ
อันนี้ป้องอ้อย
ภาษาอีสาน อันนี้ลายป้องอ้อยบ่ ลายป้องอ้อย สวยครับสวยสวยอันนี้ดี อันนี้
ต้นสนบน
สีชมพูสีชมพูหวานแวว
สีม่วง
สีม่วงบ่
อันนี้สร้าง
โอ้
เขาเอิ้นสีอันเขาเอิ้นม่วงยังสีชมพูว่าสั่น
อันนี้มา อันนี้ช้างช้างช้าง เยอะหน่อยเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เคยหอดเลี้ยง
ช้างมันก็โตไม่เบา <laughs> โอ้โหมาแล้วครับช้างโอ้ สวยด้วยนี่ โอ้สวยสวยตัวนี้สวย แต่ว่า
งาม
ซื้อให้เมียแน่ตัวใดก็สวยตัวใดก็สวย
หนานำค่ะ
ช้างอยากขาดอาหารสารอาหารไปนิดนึง
โอ
โอ้ย้
ยสร้างบ่มีผัวหาให้กินเนาะ
บอกคือเนาะ
โอ้ช้างไม่มีผัว รับสมัค
ขาดคู่ค่ะขาดคู่
รน้ำบอนี่ นั่นเว้าเรื่องว่ามีผัวแล้วมือใหม่สั้นหมดแล้วบัดนี้
อยากได้เนาะ
<laughs> โอ
ผู้ใด้ว่าสร้างบ่สมบูรณ์ก็สมบูรณ์ปานนี้เจ้าคือ
ย
แม่นขนาดสร้างอ้วนกว่านี้แหละเหมือนคำสีเบา
หมูดาวเลย มันก็เหมือนหมูดาวเลยนี่
บ่เหมือนหมูดาวเลยที
แมน
แม่น
คือหมูดาวล่ะ
อันนี้ลายอะไรนี่
ปุอยู่ อันนี้โห สวยนะ
อันนี้โฮลนะครับโฮล
บักลำแล้วนี่
ไหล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 ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับโฮลภาษาเขมรแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็บอกไหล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 
เน่นเน่นน่าละ
ไหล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 โฮลโฮล
เน่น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 ไปพรปานโยตุตะโยมรู้ไอ้มัด
ช้าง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 โอ้สวยครับสวยนะครับ
ไป
FC ตอนนี้ก็ได้รับชมผ้าถุงไปแล้วทีนี้เรามาฟังราคาจาก
เออเอาเลยแคม เอาเลยแคม
คนทอแล้วนี่ทอเองกับมือเลย
นู่นไปดูเครือมัน
ไปดูมาแล้วครับไปดูมาแล้ว
ไปดูมาแล้ว
เท่าไหร่ครับถ้าเราจะซื้อขายกันนี่
2,500 ค่ะ
2,500 2,500 นี่คือราคา ต่อรองได้นะครับผม คือว่า 2,500 FC มาซื้อก็คือ ไม่ต้องต่อนะครับให้ไป 3,000 เลยบอกว่าต่อขึ้นไม่ให้ต่อลง
ใช่
เพราะว่าถ้าต่อลงเดี๋ยวเราไปแล้วมันบดีมันต้องต่อขึ้นก็ไม่ต่อขึ้น
ต่อยอด
ต่อยอดให้ไปเลย จ่าย 2,600 ก็ได้ 2,700 ก็ได้อย่างนี้ ให้เพิ่มขึ้นไปนะ
3,000แห่งดี
สนใจผืนไหนก็ทักมาได้
เพราะว่า ถือว่าเราช่วยคนทอด้วยเพราะว่าเขาเป็นสาวอยู่ด้วยเขามีคนเลี้ยง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
สาวเรือนหอยแขวบ่มี
สาวเรือน้อย
เอาอีกแล้ว
สาวเรือน้อยแขวบ่มี
เอาอีกแล้ว
นะครับ FC ก็เริ่มต้นที่ 2,500 นะครับราคาเพราะว่ามีแตลายสวยๆอันนี้เป็นผ้าไหมที่เลี้ยงแล้วก็ มัดหมี่มัดลาย
ไปบ่ได้ได้ขมือเนาะ
ทอเองเลยนะครับ
เขาสิแย่งเขาบ่ให้เขา
ดู
เออนั่นล่ะ
สวยงามนะครับ FC ก็รับทราบแล้วราคาเนาะ มันเป็นงานฝีมือมันก็ราคามันอาจจะ สูงนิดนึงแต่ผมว่าไม่สูงนะสำหรับ FC คนมีตังค์นะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ดูอะวาวแล้วก็เช็ดเหงื่อแตกพรากๆเลย กว่าจะได้
เมื่อวาน6 ทุ่มเนาะ
แต่ละผืนใน FC ใช้เวลาเป็นเดือนเดือนนะ
กว่าจะถึงตัวนั้นได้นะ
กว่าจะได้แต่ละผืนนี่มันไม่ใช่ธรรมดาเลย FC ทำงานวันเดียวก็ได้แล้วแค่ 2,500 นะ FC นี่นะครับผมที่ลายที่ให้ดู ตอนนี้ก็พับไว้แล้วรอเจ้าของอยู่นะครับรอเจ้าของอยู่ใครสนใจก็ แชทไลน์มาได้นะครับผม 095 987 4591 หรือ 087 873 3498 นะครับผม ต่อมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปโอหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทองน้องดาวเรืองวันนี้ออกหมกความใจด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ